เรา warm มาหรือยัง ยัง นี่นะครับเป็นการ warm ของเรา LE7EL ก็ถ้าใครสนใจท่าไหนก็สามารถ
F เข้ามาได้
F เข้าไป warm ได้
ตลกแต่แย่
ชามขาวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำคว่ำ ชามจิ
มาเร็วไปเล่นพูดกับพี่เร็ว
พี่เปาตื่นเต้นไหมครับ
พี่ไม่ค่อยตื่นเต้นแต่เหมือนเราจะตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยงานแรก
อ๋ออันนี้คือมาสัมภาษณ์ตัวเองกับผม เชิญสัมภาษณ์ตัวเองนะ เชิญสัมภาษณ์ตัวเองเลย
ไม่ว่าจะเป็นทัวร์เส้นหรือจะเป็น LE7EL นะฮะ เราจะมาเอากับฝน ซึ่งวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว ยามฝนเทลงมา ดาวฟ้าไม่ไหวพอแล้วตอนนี้
รายงานสภาพอากาศ คือไม่รู้ว่าทุกคนในกล้องเห็นหรือเปล่าว่า ตอนนี้มันกำลังแบบฝนตกหนักมากๆ คือผมจะบอกว่าพวกเรา LE7EL ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฝนก็ตกฮะ
แล้วคือคนเยอะมากมามุงดูแล้วถ่ายกันแค่สองคน
ทาดา สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา LE7EL ที่มีคนเดียวตรงนี้
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรา อยู่คนเดียว ผมอยู่คนเดียวเลย
อยู่กับ
พวกเรา
LEVEL UP สวัสดีครับ
พวกเรา
LE7EL
ถูกวันนี้เป็นงานแรกของพวกเรานะครับ ตื่นเต้นมากๆครับ วันนี้เรากำลังจะไป sound check กัน
LOVEiS Campus Tour ครับผม
ว้าว
ใช่ครับ
ตอนนี้จังหวะนี้ขึ้น sound เข้ามาด้วย energy แบบว่า แล้วเก่งเนี่ยจะพูดกับทุกคนไหมครับ ตอนนี้ไป
วันนี้เราก็จะไป sound check กันนะครับ
ผมบอกให้เก่งพูดมากขึ้น เก่งพูด
เดี๋ยวเราพี่ชายของเรากันนะฮะ
ผมขอโทษที่มาช้า
เฮ้ยพูดใหม่นะตัวใหม่
LEVEL UP
สวัสดีครับพวกเรา LE7EL เรา warm มาหรือยังยังตอนนี้โดยกำลังจะนำ warm นะครับ
ไปครับ
นี่นะครับเป็นการ warm ของเรา LE7EL ก็ถ้าใครสนใจท่าไหนก็สามารถ
F เข้ามาได้
เข้าไป warm ได้
เอาครับเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะฮะว่าจะเป็นไงก็พวกเรา LE7EL ขอตัวลาไปก่อนฮะไว้เจอกันครับ
ก็ดีรู้เด้
เฮ้ย เฮ้ย
ตลกแต่แย่
ดูหน้าผมเลย
หล่อ
ไปครับทุกคนเรากำลังจะไป sound check กันครับ ว้าว ไปกันเลย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เวทีแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะบล็อกกัน ตอนนี้เรา sound check ก่อนนะ ไม่ตก
สวัสดีครับ เราเพิ่ง sound check กันเสร็จนะครับ ร้อนมากๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้
คำทำทรายลือวาทีลายมือ
สีไหนที่เป็นอาคมเย่
สี ที่เป็นอะไร
ที่เป็นอาคม
ยังไงบ้างครับวันนี้
ร้อนมาก
ร้อน
คือมันสนุกนะ แต่ว่าเราทำการปรับบล็อกอยู่พอสมควรเลยนะ
ขออาบน้ำเถอะ
อาบน้ำ
ขอลอง
มาถึง นี่ปรับเอง เพราะตอนแรกมันหนาว เดี๋ยวไปปรับคืนนะ ผมกำลัง ปรับแอร์เนื่องจาก ตอนแรกห้องนี้มันหนาวผมเลยปรับให้มันร้อนขึ้นแต่ตอนนี้มันเริ่มร้อนผมเลยปรับให้มันหนาวขึ้น ปรับคืนแล้ว เช้าพาดปัดพักเย็นพาดพัดผักพัดผักผักพัดผัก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 
ต้นตาตะเกียบ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เช้าชามขาวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำคว่ำ
ทหาร
ทหารถือ ทหารถือ
ทหารแต่ไปบอกเปิดกระตะโพกมึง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 กูมึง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 
ครับก็ ไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมากลับมากันใหม่
วันนี้วันดีปีใหม่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะทุกคน ก็จะมีกวางเรนเดียร์ จะมีกวางเรนเดียร์เดินเพ่นพ่านไปมาฮะ ก็ที่จริงผมพยายามดูแลแล้วแหละ แต่แบบมันอาจจะยังไม่หาย คือบางครั้งเราก็ต้องมีสิวบ้างฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมทำเสร็จทุกอย่าง ชุดวันนี้ตอนแรกผมจะใส่อีกชุดหนึ่งครับ แต่ว่าดูอากาศแล้วมันน่าจะร้อนเกินไม่ไหวครับ แล้วก็มีคนนึงเสร็จแล้วเหมือนกัน คนนี้ชื่อโนเอลครับ
แฟนคลับทำให้ครับ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ใช่ของเมลได้เป็นสีเงินเงี้ยมาใส่บ้างดีกว่า นอกจากเราแล้วก็มีแพทเทิร์นเต้น TikTok อยู่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ตื่นเต้นแต่ว่าเริ่มแล้ว พอพูดถึงปุ๊บก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยใจเต้น
แต่ผมเต้นแรงครับ
ผมจะเต้นให้แรงกว่าใจ ผมจะทำได้ ผมจะทำให้ได้
ทำได้ไหม
ทำได้
แมวทำได้ไหม
ทำได้ ผมจะไม่เป็น introvert เนื่องจากผมเป็น ENFP
คนทางบ้านบอกว่าให้ผมทำแบบทดสอบใหม่ ผมทำประมาณ 5-6 รอบแล้วครับ แล้วมันไม่เปลี่ยนมาประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ ตอนผมทำทดสอบอะผมได้ extrovert 51% แล้วก็ introvert 49%ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรายการ Two Houses ครับ ได้ J ครับ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป๊ะ จบรายการผมก็ทำใหม่อีกรอบแหละ แล้วก็ได้ ENFP เหมือนเดิมครับ เฮ้ย
กำลังซ้อมอยู่เมื่อกี้กำลังซ้อมอยู่
เฮ้ยพี่โนเต้นอะไรครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เราแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะครับ จะไปถ่ายคอนเทนต์กันเป็นแก๊งขยับน่ารักน่ารักครับ
วันนี้หน้าผมดุจัง
เรากำลังจะถ่าย TikTok ครับเมื่อกี้เป็นการแกะท่าภายใน5 วิ <laughs> ที่เร็วมาก
ถ้ายืนอาจจะแรงไปนิดนึงแต่จริงๆแล้ว เรียบร้อยใช่ไหมเก่ง
เราอยู่
มาริโซนาป
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะไปขึ้นเวทีแล้วนะครับ ผมก็จะมา hairstyle check กันนะฮะ 1 2 ทุกคนหนีไปห้องน้ำกันหมดเลยครับ เอาเป็นว่าผมบอกตรงๆเลยว่าผมปิดหน้าผากอยู่คนเดียว
เราจะขึ้น stage กันแล้วครับผมอีกไม่กี่นาทีนี้เองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ วันนี้พี่ๆวงแบมมานะครับ
สวัสดีครับพี่เปา
มาเร็วไปเล่นพูดกับพี่เร็ว
พี่เปาตื่นเต้นไหมครับ
พี่ไม่ค่อยตื่นเต้นแต่เหมือนเราจะตื่นเต้นนะโอเคสู้ๆนะวันนี้ stage แรกใช่ป่ะ
ครับ
สู้ๆครับทำเต็มที่ทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
เลเวลไหนเราปกติแนะนำตัวยังไง
Level up สวัสดีครับพวกเรา เลเวล สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์ตี้แบมนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับงานแรก
อ๋อ อันนี้คือมาสัมภาษณ์ตัวเองกับผม เชิญสัมภาษณ์ตัวเองนะเชิญสัมภาษณ์ตัวเองเลยตื่นเต้นไหมครับงานแรกผม
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับเฮ้ยแต่ว่า fit check คุณวันนี้เท่มากเลย
ครับผม โอ้โห มาชมชุดคนอื่นเท่ตัวเองใส่เสื้อหนัง เอาเก้าอี้ก่อน อย่าไปใกล้แพทเทิร์นนั่งงอนอยู่ เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลย
เรื่องอะไรไหนเล่า
ทุกคนฟังนี้นะฮะคือผมฝากแพทเทิร์นไป F ชุดตัวหนึ่งมาคือมันมีชุดตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
เขาบอกว่าอุ้ยคุณผมเจอเสื้อคุณตัวเดียวนะเมื่อกี้วิกเตอร์บอกว่าพี่เจอเสื้อเก่งอีกตัวหนึ่งที่เก่งอยากได้อยู่แต่แพทเทิร์นก็บอกไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายไปอยู่ในกองวิกเตอร์ก็แสดงว่าแพทเทิร์นแบบเป็นคนเอาไปซ่อนไง
ไม่ใช่คืออย่างนี้ครับทุกคนครับผมจะขออธิบายก่อนตอนที่พวกเราไปดูเสื้อผ้ากันใช่ไหมครับเก่งส่งมา2รูปก็คือตัวนี้ครับแล้วก็อีกตัวนี้ใช่ไหมครับผมผมไปรื้อฝั่งที่มันเป็นราวของแจ็คเก็ตใช่ไหมครับแล้วผมเจอแต่แจ็คเก็ตเสร็จปุ๊บผมเดินกลับไปดูราวที่มันเป็นเสื้อยืดมันไม่มีแล้วเสร็จปุ๊บตอนที่พวกเรากำลังจะเก็บของแล้ววิกเตอร์ก็หยิบเสื้อตัวนั้นขึ้นมาจากกองพอดีผมก็เลยมาเก็บอันนี้คือความจริง
คือสรุปคือเป็นเพราะแพทเทิร์นใช่ไหมใช่เห็นไหมอ่ะขนาดเจ้าของกองยังตอบอย่างนั้นทุกคน
คือคุณไปเจออยู่ในกองวิกเตอร์
คือคุณจะใส่ร้ายว่าผมทำ
ไม่ใช่ผม
ก็คือตามจริงตัวเองผิดไงแต่ว่าอยากโบยไปก่อนชนะอะไรเงี้ย เพราะว่าจะเป็นทัวร์เส้นหรือจะเป็นเลเวลนะฮะเราจะมาพร้อมกับฝนซึ่งวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว
วันนี้ต้องร้องเพลงเธอไม่ชอบฝน
อันนี้เป็น trick เหรอฮะ
ใช่
trick ร้องไล่ฝน เธอไม่ชอบฝนใช่ไหม
ถูกครับ
พี่โดมไม่ใช่พี่โดมเอว
เธอไม่ติดเธอไม่ไหว
ไม่พ้นอยู่ด้วยกัน
แล้วคือคนเยอะมากมามุงดูแล้วถ่ายกันแค่สองคน สู้นะทุกคนเสร็จแล้ว
ขอเสียงพี่ติ๊กชิโร่ครับ
ยังห่วงเธอได้หรือเปล่า
Yeah เอ้ย I I R I I
มองไง มองไง ยามเมื่อฝนเทลงมา ดาวฟ้าไม่ไหวพอแล้วตอนนี้ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไรหากเจ้าไหล หากเจ้าไหล จงยื่นมือให้ฟ้านั้นเธอ ฝนได้เทลงบนมือเราดังงาน แล้ว
รายงานสภาพอากาศนี่อ่ะเปิดแค่นี้ คือไม่รู้ว่าทุกคนในกล้องเห็นหรือเปล่าว่าตอนนี้มันกำลังแบบฝนตกหนักมากๆคือผมจะบอกว่าพวกเราเลเวลไม่ว่าจะไปที่ไหน ฝนก็ตกฮะ
ไม่แล้ววัน busking ล่าสุดอะ วันนั้นคือทั้งวันไม่ตกเราต้องขึ้นกี่โมงนะ3 โมงใช่ปะ
3 โมง 3 โมง
3 โมง 3 โมงนั่นแหละ
2 โมงครึ่งตกอะไร
2 โมงครึ่งตกไม่
น้อยอะ
2:50 ตกตอนนั้นอะ
เอามาเรามาทำ challenge ปอปิดปอกันนะฮะ1 2 3ไป
อันนี้ว่าแปลกๆแล้ว
ไม่ใช่เหรอ ไปท่านเดี๋ยวพี่จะถ่ายปอปิดปอปอปิดปอนะ1 2 3
ปอปิปอปิ
Pattern
ก่อยเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ผมไปเข้าน้ำมาใช่ไหมแล้วเก่งมีท่าประจำตัวครับ เก่งเดินเข้าน้ำยังไงเนี่ยโชว์เข้าไปหนึ่งสองสาม มันเดินอะไรของมันไม่รู้อะ หล่อ
Level Up สวัสดีครับพวกเรา LE7EL
ขอบคุณที่ทุกคนมาดูพวกเราด้วยนะครับ
ใจผมหยุดเต้นเลย
ธรรมศาสตร์น่ารักจริงๆเลย
จริง
สนุกมากครับ มีงงๆบ้างผิดบ้าง แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ เติมเต็มสิ่งที่มันผิดพลาดกันครับก็คือวันนี้สนุกมากๆ ไม่มีอะไรที่กันเครียดนะครับ
สนุกมากครับ รอดูต่อครับ เหนื่อยมาก ร้อนมาก แต่สนุกมาก คนธรรมศาสตร์แบบเจ๋งเป้งไปเลยนะ แบบตอนแรกผมแบบว่าก็ลุ้นอยู่ว่าคนจะมาเยอะไหมแล้วแบบว่าพวกเขาจะแบบว่าเหมือนยังรู้จักเราหรือเปล่า แล้วเขาจะแบบว่าเหมือนจะกรี๊ดให้เราบ้างไหมหรือว่าอะไรแต่ว่าทุกคนที่มานะวันนี้คือแบบว่าสุดยอดมากเลยครับให้ทั้งใจเลยครับ ผมอยากได้บ้างอ่ะแต่ทุกคนพูดก่อนด้วยว่าผมอยากได้ ผมไม่โอ
เล่นอะไรเสียเชิงหมด อยากเล่นอะไรแบบนี้
เกิดสิ่งมหัศจรรย์ เลเวล1ต่อไปเราจะเพิ่มระดับขึ้นไปเป็น เลเวล2 S O S
ว้าว ก็จบกันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมได้รับบีมมาว่าผมจะต้องเอาทุกคนกลับมาปิดคลิปให้ได้ก่อนที่ผมจะได้กลับบ้านครับ เพราะฉะนั้นคนแรกโนเอลกลับบ้าน คนที่สองเจมส์กลับบ้านนี่กลับบ้าน กลับบ้านพูดกลับบ้านกลับบ้าน
โฮ้ยโฮ้ยกลับบ้านครับ
เฮียนี่มากลับบ้านยังอยากกลับบ้านไหม
กลับบ้าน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 
โอเค กลับบ้านเฮ้ยวันนี้ ถ้ากลับบ้านหนึ่งสองสาม
กลับบ้าน
โอ้โหมีท่าปิดเมงกลับบ้านด้วยเร็วกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านแต่อยากมาธรรมศาสตร์อีกครั้งครับเพราะอยากเจอทุกคน
ใช่ ก็วันนี้ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆของพวกเรา
ตายแล้วพูดใหม่ ตอนนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากเพราะเป็นงานแรกที่แบบ
ใช่
ได้มาเล่นต่อหน้าทุกคนอย่างนี้ครับ
แล้วก็ทุกคนน่ารักมาก
มากใช้คำนี้เลย
มากขนาดไหน ใช่ ก็อยากจะขอบคุณทาง LOVEiS แล้วก็ขอบคุณทางธรรมศาสตร์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูเราในวันนี้นะครับ มีโอกาสไปเจอกันอีกแน่
งานหน้าเจอกันอีกครับ
ครับ ผมไปล่ารายชื่อต่อก่อน พูดว่ากลับบ้านเร็ว กลับบ้านครบแล้ว